ทุกคนผลงานของลมอ,มอันก้อนนะมันลมต่ำขึ้นที่น้องเกลย์ไลซ้อนตูบักเยานะนั่นเทองเกลก็มาเฮนะึ้นแต่นาะก้อนนะั้นตะศิริดไลนั่นแหละโอเคเอ้ยแล้วไปโซนทะเลทะเลทางนี้ก็แอบแยบครับ,บทุกคนผลงานทัี่น้่สิเป็นแค่ทางดำอีนเม้นะแอบครับทุกคน สบายดีทักทายสบายดีเบอร์สูฟูทุกคนเด้อวันนี้ก็มาพอกับซองน้องเกศศรสาวผู้ไทยเชืยเ่ยวแน่นี่น้องเกศก็ยังยุเ่เฮิื่อยุ่งซ่านนะทุกคนเราไม่ได้ไปชื่อแต่ว่ามื้อนี้ฮะได้ออกมาเฮดเวททุกคนโดยมีกรุ๊ปนะทุกคนกับมีสี่เดี๋ยวนี้น้องเกศก็ไม่ให้โทรไม่ให้โทรทางฮื่นทุกคนเพราะว่าอันโทรนี้มันเยอะอัน มันเยอะกว้างโหดโง่โอมันเยอะบูอ้อใดทุกคนเนาะเกมวันนี้ก็เลยได้มาแป่งอีพออีเมกกระาอยู่ก็เลยได้มาคุดยังงอกนิดนึงเอาน้ำกาเด็กอึบเจามาน้อยตามเกมันนำมาทุกคนขนาอยย่ข้างหลังนะอันี้เก่กอะอันคุดคุดเอาอันลาโคลงลงนะทุกคนเพราะที่จะเฮ็ดแบบมันลักสองลักนี้นะเออมัน เ,เครื่อกันแล้วก็สีเหดทางห้าประตูแล้วก็เอาไม้เบ่องอันนี้เอาประมาณห้าสันมันจังแบบหนาๆทุกคนเลยฝากถึนกำลังใจให้น้องนะเด้ดลเอลงไปเลยนะทุกคนแ้า,าก็คุดเล็กๆมาใส่ในี้ ดิก๊กย้างหลังมันเกี่ยวสอนทุกคนอันนี้อันนี้ดูเพินขุมที่เราได้มากลมมันแห้งๆทุกคนเลยจะใช้แดดแต่มันกิบสบายทุกคนโต๊ะเนาะ เปลี่ยนไม้กิ๊กเลยทุกคนมีพี่ๆเพืพเลอกสนเจอ,อยังไม่ให้โทรซอยน้องเกยอย แดกเลยทุกคน ไปสองนี่เาก็จัเวเฮดอันโหฟังพูนเลยทุกคนเนะสองลังกล น,น่าดูคนตันงเกบกัะสิแดะอันไห้ฮาโหส่เซอ้อทางอันี่เก๋คุดกุ่มแะเลยเฮดบอดอันฮาโหไม่จบจะเสียจากเฟิรนองนะมันไข่โหทุกคนเอาจากซี่ห้าห้าตะก,ก้อนละสามห้าสาห้างโูโบุได้แม่ม่เธออ่านเธออ่านมาตื่นแล้วทุกคน แต่ก้อนอัน,ม,นมื่อกี้ทุกคนที่เป็นบอนอันอันประตูโฮมัน,มนยับไปทางหน้าอีกนี่นทุกคนพอดีเสื้อหนาวแล้วไมยเนี่ยพุดยามฝนทุกคนเลยน้ำมันจื่มเยอะแเนี่ย Mm-hmm. Uh -huh. I not even ทุกคนท่านไปแล้วอนะันนึง King. Okay. ตอนนี้อ,อกก่อนมันแต่งงานทุกคนออตอนนี้กเกัการให้โพแล้วเตอนนี้สีามาอหาทำเป็นการสำเร็จสม,มูทส,สิคไปค่ะ แล้วแล้วนองเด้นักเรียก,กับสีคอต้คับกับเปานงานกันยังอีนนี้เลยทุกคนไปบ้างน้องแฟดนะ เฮดเว่เฮดเว่ตอนนี้ทุกคนเนาะนาฬิกามีน้องเกศกัสิขอจบเพ,พียงชนิดเด้อฝากพี่ๆซาก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเกศในการบวกกดข้ามโฆษณาฝากเบิ้งโฆษณาให้น,น้องน้ำเน่เด้อทุกคนไว้พอกันไม่คิปหน้าจ้าบ๊ายบายสบายดี